โอเคครับผมก็อยู่กับเกมonepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID sv12 นะครับผมซึ่งมีคนดังอยู่เยอะมาก เหมือนไม่ได้ขายเซิร์ฟ12 มานานมากแล้วนะ ก็พี่กายหงิดคุณลุงคุณโปเต้ FB XD R1 คุณ RPG 5พยักโอ้โห คือแบบคนดังเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ID นี้ โอเคมาเริ่มที่พลังอยู่ที่ 16 ล้านนะครับผมเลเวล 108 อันดับลานประลอง 188 ครับผม อันดับพลัง 223 ผ่านด่าน 264 ตัวละครสุดเก่ง 262 กิวอันดับที่ 2 ครับ ผมว่ารีวิวเสร็จเราต้องมางัดกับคนดังสักหน่อยละ โอเค ตัวละครระดับ SSR SSR Plus นะครับ SSR Plus ไม่มีเลย มีแต่ SR นะครับผมโซนิกราชาทะเลลึกทัตสึมากิปุริปุริซันเนอร์ใต้ดินดักชายแทงท็อปมาสเตอร์คาบุโตะจักรพรรดิเด็กเมลซากาดเกลิวกระชุบวัคซีนแมวอะตอมิก นกอมตะที่ยังเป็น meta ของปีศาจอยู่ป้าตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมฮะหรือว่าเขาออกแล้ว โอเคหมาเฝ้าบ้านแมวทัตสึมากิร่าง2ปู่บอมโจเซ่นะครับผม หลักๆคือเด่นอะเด่นคือของดองนะครับตัวดำ154 ใบ แน่นอนว่าทันกระบองเหล็ก 180 ใบแน่นอนครับผมเพชรก็มีให้ 4,000 ก็เยอะอยู่ ตัวเฉพาะ 51 ใบ ก็ต้องบอกก่อนว่าไอเทมไม่มีเลย ไปดูของตัวละครกัน เริ่มที่หมานะครับไอเทม 2 ตา 4 นะครับเป็นเซต HP ทัตสึมากิเป็นเซตโจมตีนะครับผมความเร็วไอเทม 3 ดาวนะครับตาอยู่ที่ 4 ดาว นกอมตะไอเทม 2 ตา 5 นะครับแต่ว่า 5 ดาวเลยนะ ใส่เป็นโจมตีไปโจมตีความเร็วนะครับเด็กเป็นความเร็วนะครับผมไอเทม 2 ตา 3 ปวมไอเทม 2 ตา 4 นะครับเป็น HP แล้วก็นักพยากรณ์เป็น HP นะครับ ก็เรียกว่าใส่ให้ครบแล้วกัน หมดหรือยังเดี๋ยวผมขอไปดูอาวุธ 3 ดาวหน่อยนะลืมดูอาวุธ 3 ดาวเลย อาวุธ 3 ดาวมีตัวอะไรบ้าง โอเคมีของแทงท็อปมาสเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดวลกับพี่กายหงิดกันแน่นอน พี่กายหงิดนี่ ตบยับเลยครับผม เราตบพี่กายหงิดไม่ใช่ครับผมพี่กายหงิดตบเรายับนะ มาดูกันว่าจะได้ถึงครึ่ง turn หรือเปล่าคือแบบ turn นึงไม่น่าถึงนะเราเอาลุ้นเอาครึ่ง turn แล้วกัน โอเค ทีมพี่กายหงิดจะออก skill มาได้กี่ตัวฝังสี่เงาครับผมทิปชับทิปชับใส่ทัตสึมากิทัตสึมากิตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมหมาของเด็กตีหมาของเรานะเดี๋ยววินเตะนกอมตะนกอมตะของเราโร่แตกนะครับด้วงครับผมระบำข้างพินาศครับ ลาก่อยครับผมจักรพรรดิเด็กนกอมตะเราหลับแล้วครับโอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วมาก โอเคยังไงต่อเตะวายุสลาตันครับ เตะวายุสลาตัน ตีมาอีกทีตีมาอีกทีติดไม่ยอดท้อครับผมหมาเฝ้าบ้านแมวของเรา โอเคนกอมตะของเราฟื้นครับผมแล้วก็เร็วมากด้วยครับหงลูกไฟไป ไม่ติดเผาไหม้ด้วยพี่กายหงิด แล้วก็ระบำข้างพินาศของด้วงครับผม โอ้โหเป็นไงนกอมตะเราหลับไปอีกทีโบลอสครับระเบิดถล่มดาว เลยครึ่ง turn ละพี่กายหงิด skill มากี่ตัวแล้วเนี่ย skill มาจะหมดทีมแล้วนะครับ แต่กับพัดเด็กตีธรรมดา มาของเด็กตีนักพยากรณ์ตายโอ้โหก็พ่ายแพ้กันไป โดนกับคุณลุงปะโดนกับคุณลุงจะอยู่ได้สักหนึ่ง turn หรือเปล่า ก็มารุ้นกันนะครับโดนกับคุณลุง โอเค หวังว่าจะชนะมั้งนะ โอเคมาสู้ตายครับตอนนี้ โซนิกฝังสี่เงา ชึบชับชึบชับ เรียบร้อยครับทัตสึมากิเหมือนอีล็อกรอบที่แล้วเลย ดวงต่อยธรรมดาเฮ้ยพลังงานเขา ไม่มีอ่ะ หงลูกไฟครับผม โอเคพลังงานของคุณลุงไม่มีไม่ได้ใช้คอนะครับ รัวแขนโอรมานไปครับเด็ก สวยงามครับติดบทขยี้ไป3ตัวแต่เราจะตายแล้วนะเนี่ย โบลอสต่อยมาเรียบร้อยครับผมปู่บอมตาย เฮลเฟรมตีมาโดนคำสาปอีกอะ ตีหมาของเราอีกแต่โร่ยังไม่แตกนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมวแฟดทะลวงไปด้วย เป็นไงล่ะเจ็บละสิ เขาเหรอเรานี่แหละครับผมนักมายากลอันติ เผาไหมเอ้ยนักมายากลอันติด้วยแฮะ โอเครอบที่2ครับผมมาโซนิกฝังสี่เงามาใส่นกอมตะครับ นกอมตะน่าจะไม่รอดนะ โอเคไม่รอดครับผมหลับไปแล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคของปู่บอม โอเคยังยืนไหวอยู่นะ ตีมาอีกที หงลูกไฟไปครับผมนกอมตะแต่ไม่อมตะหรือเปล่า ถึงจะฟื้นมาแต่ก็ทีมตายก่อนอยู่ดีนะครับ โบลอสต่อยหมา เฮ้ยสู้กับคุณลุงได้นานอยู่เนี่ยเพราะคุณลุงไม่มีคอนะ โอเค โบลอสต่อย แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมวแฟทะลวงไปเฮ้ยตึงนะสู้กับคุณลุงนี่คือตึง ตึงมาก เหลือแค่หมาตัวเดียวละ ไม่รอดแล้วนะครับผมว่าเราไปสู้ดีๆดีกว่า เดี๋ยวรอจบรอบก่อนนะครับ โอเคมาเหล็กวายุไซโค สู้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  รอบที่3นะยืนได้ถึงรอบที่3เลยนะเอาดิหงลูกไฟไป เดี๋ยวเรารอกระบองเหล็กมานะครับไอดีนี้ก็ทันกระบองเหล็กสบายๆเลย ตีไปหมายังยืนไหวอยู่อีกเหรอเฮ้ยของจริงนะเนี่ยหมาเฮลเฟมเตะ รอบที่4ป่ะ รอบที่4ป่ะ หมดยัง เฮ้ยรอบที่4อ่ะ แพ้ในรอบที่4โอเคจบครับผมจบข่าว ก็แพ้กันไป เขียนอะไรที่สุดล่ะพลังเรา16ล้านแต่ทีมเรายังไม่โหดนะเก่งสุดก็คอเป็นคอปู่บอมอ่ะ ตัวอื่นนี้ตก meta ไปละ ถ้าในเซิร์ฟนี้คือตก meta ไปเลยนะครับโอ้โหดูแต่ละคน จะให้เราสู้ยังไงล่ะ ลานประลองแล้วกันลานประลอง เราจะสู้กับคนที่อันดับต่ำกว่านะ เฮ้ย22ล้านบ้าไปแล้ว ชนะเหรอ เราชนะเหรอ ใช่เหรอทีมแบบนี้ชนะ22ล้านไม่น่าใช่หรือเปล่า อัศวินสุนัขออกรบจบแล้วมั้งเนี่ย แต่ลองสู้ดูลองสู้ดู อุ้ยครั้งชาสู้หมดแล้วอะ หรือว่าจะไปสู้กับเพื่อนในกิลด์ดี ลอง refresh ก่อนแล้วกัน โอเคระดับเราสู้กับแค่นี้พอเราอย่าไปโลภเลย เมื่อกี้20กว่าล้านนะโอตาหงิดเฮ้ยเมื่อกี้อีกไอดีเนี่ย ไอดีที่ผม stream บ่อยๆโอตาหงิดอะเมื่อกี้ โอเคมา พร้อมบวกครับผม ทัตสึเมื่อกี้ไปครับเลื่อนหินทำลายฟ้าครับอาวุธ3ดาวด้วยนะ ตุ้มไปเป็นไงล่ะโดนคำสาป2ตัวน้อยไปมุ้ย น้อยเกินไปอ่ะอุ้ยทัตสึเมื่อกี้เลือดหายไปครึ่งหลอดหรือผมจะเอาวัคซีนแมวมาดีอ่ะวัคซีนแมวมายืนหล่อๆเท่ๆเลย โหโดนคำสาป6ตัวเกินไป เกลวินเตะอีกอะ นกอมตะครับผมไปครับหงลูกไฟไป เป็นไงเอ้ยโล่ของจักรพรรดิเด็กแตก เกลวินเตะวายุสลาตันอาวุธ3ดาวโอ้โหเกินไปมุ้ย ตันไป3ตัวอะเด็กรัวแขนโอลมานโอ้ยังมือมีดขุมนรกอีก สับทีโอ้โหเกือบตายจักรพรรดิเด็ก อย่างน้อยต้องรัวแขนโอลมานไปบ้างละ เฮ้ยโอเคยังมีโล่อยู่โอ้จักรพรรดิเด็ก สู้ๆอุ้ยสู้อุ้ยสู้ชีวิตมากๆเลยจักรพรรดิเด็ก อุ้ยไม่รอดอ่ะสู้ชีวิตไม่ไหว speed ไม่ถึง โอ้โหเกินไปมุ้ย มาเหล็กวายุไซโคปู่บอม โอเคมา เข้าสู่รอบที่2ครับผมปะ เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ เป็นไงโดนคำสาปไป5ตัว เลื่อนหินทำลายฟ้าทัตสึมากิ เราจะโดนเกียววินสตันอีกนะเนี่ย โอเคสู้ๆเลยกันนะทีมนะ หงลูกไฟไม่ได้นะครับ เกวินเตะวายุสลาตันตันไปอีกเอาเต็มที่เลย เอาเต็มที่ครับผมนกอมตะเราโดนเล่นแล้วนะ มือมีดคุมนรกครับเอาเต็มที่ครับผมยังไงเราก็มีไม่ย่อท้อกับฟื้นคืนชีพนะ โอ้ยเกือบตายเดดเกลลิงอ่ะ อีกนิดเดียวไม่ยอมตายจริงๆเดดเกลลิงเนื้อ ปู่บอมตีธรรมดามา โอเคเด็กตีธรรมดา ตีนกอมตะเรารัวๆเลยนะครับ โอเค นี่เมื่อกี้รอบแรกทำไมปู่บอมเราถึงได้ออก ulti อ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะ มันต้องโดน stun ป่ะแต่ว่าปู่บอมเรา ulti เฉยหรือว่าเป็น bug ของเกมใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเคเลื่อนหินทำลายฟ้าทัตสึมากิ เอาดีเราไม่กลัวอยู่แล้ว เดี๋ยว นกอมตะเราหายตันแล้วตกใจหมด เดี๋ยว โอเคไม่ตันแล้วไม่ตันแล้ว ตายตายตายรัวๆสวยงามครับผมมันเหล็กวายุไซโค เอาเต็มที่เอาเต็มที่ อ้าวจักรพรรดิเด็กตาย นกอมตะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยหมาเฝ้าบ้านแมวแฟทะลวง อดอันติไปนะครับ มาเหล็กวายุไซโคปู่บอมไปตัดเลือดทัตสึมากิหน่อยชอบหิวเลือดดีนัดก็ตัดไปเลย บาคุซันกลับมาหมาตายครับผมเข้าสู่รอบที่4ครับทัตสึมากิของเราไปครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ โอเคโดนคำสาปไป3ตัว ยังไงต่อครับผมทัตสึมากิก็มาครับเลื่อนหินทำลายฟ้า โอ้โหถือว่าตึงใช้ได้เลยนะเนี่ย นกอมตะเราเป็นยังไงจะหลับปะ เอาไม่หลับเอาหลับเฉยโอ้โหเสียดาย เตะวายุสลาตันมา แต่ไม่ตันแล้วนะครับเดาไม่ถูกเลยว่าใครจะชนะแต่เหมือนจะเป็นเรานะ มือมีดคุมนรกสับมาไม่เข้า ปู่บอมตายหมาเฝ้าบ้านแมวแฟทะลวงชึบชับชึบชับไป โลของทัตสึมากิยังไม่แตกปู่บอมมาเหล็กวายุไซโคไปหน่อย แตกยังโล่แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรู้นะครับผมนกอมตะฟื้นมาพร้อมกับหงลูกไฟครับ เป็นไงเป็นไงรอบที่5ตายไปเลยครับผมสำหรับบาคุซัน เลื่อนหินทำลายฟ้าครับทัตสึมากิจะตายหรือเปล่า ไม่เหลือเลยนะครับตายเป็นที่เรียบร้อยเกวินก็โดนคำสาปตายไปโอเค เดี๋ยวเราไปตีบอสป่ะหรือไม่ตีดี การตีบอสไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะ ID นี้ ใช่ป่ะ เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ตีได้ปะ โอเค ขอไม่ตีบอสแล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้ขายที่ 740 บาทนะครับ 740 บาทก็ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกับพี่กายหงิดที่ ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกตอนไหนนะ แล้วก็พี่กายหงิดจะเลิกเล่นก็ยังอยู่กับคนดังอีกหลายคนนะครับผมอีกหลายคนมากๆ โอเค 740 บาท ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
Disco 8.